ล้ม
สวยโอ้ยจะตาย
เจอแล้ว ล้ม
ไม่ตาย
ล้ม อะ
เออโดดมาเนี่ย
โอ้อยู่หน้ากูหน้ากู ล้ม
ส่งกูขึ้นบ้านพี่ดิ
ล้มล้ม เห็นแล้วกูเห็นแล้ว โอ้มัน แตกเต็มหัว
มีคนมาแล้ว
ล้ม ล้มไอ้สัส
เอาหมดแล้วไอ้สัตว์
โอ้โหเจอกูอัดหัวไปดิไอ้เหี้ย
ต้องโคตรแรงเลยสัตว์
ลูกซองอะดิ ออกมา
เหี้ยเอาไหนลงสุดๆเลยวะ
โอ้ไอ้เหี้ยไก่ยิงแบบ เอาเออแต่ มาแล้วมาแล้ว โอ้มันโดนตรงโน่นโน่นโน่นเลยไปโน่น ล้ม โอ้สามตัวนิดหน่อย
แอบแอบแอบ
นิดหน่อยโอ้สามตัว สัตว์ มึงห้าวเหรอมึงห้าว โอ้ยข้างในหนึ่งตัวกูกระตุกว่ะ โอ้